ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AoG Arena of Glory กับ Hero Spotlight SONYA SONYA เป็นฮีโร่ประเภท Carry หรือ Marksman สามารถ burst damage ได้อย่างรวดเร็วและรุนแรง เป็นฮีโร่ที่เล่นได้ง่าย เหมาะกับหลากหลายสถานการณ์ Skill Fearless SONYA จะถ่ายคลื่นพลังไปที่ขวานของตนเอง และเมื่อกดใช้ SONYA จะสร้างความเสียหายจริงเป็นเวลา สาม วินาที และ stun เป้าหมายแรกที่โจมตี Skill Tomahawk SONYA ขว้างขวานออกไปเป็นรัศมีรูปพัดสร้างความเสียหายและ slow ศัตรูเป็นเวลา สอง วินาที Passive Skill เมื่อซอนยาโจมตีครบ ห้า ครั้ง จะเพิ่มความเร็วโจมตีเป็นเวลา สองจุดห้า วินาที และทำให้การโจมตีของซอนยานั้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง Ultimate Skill Explorer SONYA ขว้างขวานคู่ออกไปตามทิศทางที่กำหนดและสร้างความเสียหายแก่ศัตรูตลอดเส้นทาง ถึงแม้ซอนยาจะเป็นตัวละครที่มีพลังโจมตีสูง แต่ก็มีจุดอ่อนที่สำคัญคือ เป็นฮีโร่ที่ไม่มี skill หลบหนีได้นั่นเอง จึงทำให้ซอนยาตกเป็นเป้าหมายได้ง่าย เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Hero Spotlight SONYA สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพจ GAMAX PLUS AoG Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ